ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน คงจะถาม คงจะคิดในใจเอ๊ะหลวงปู่นี่มาจากไหน ท่านทำไมได้นั่งก่อนหลวงพ่อใช่ไหม หลวงพ่อพูดก่อนศรัทธาญาติโยมออกปากว่างั้นแต่ลูกหลานคิดในใจ แต่ท่านเจ้าคุณเนี่ยท่าน มาจาก กุดเรือคำเนาะ กุดเรือคำแต่ก่อนขึ้นต่อ สว่างแดนดินเนาะ จังหวัดสกลนครอำเภอบ้านม่วง ท่านเป็น รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครนะ แต่ ท่าน บวชก่อน ท่านบวช ปี 07ลูกหลาน แต่หลวงพ่อเนี่ยบวชปี 08แก่พรรษาก่อนหลวงพ่อ1 พรรษา แต่หลวงพ่อชาลีนี่ หลวงพ่อชาลีเนี่ยกับท่านเจ้าคุณเนี่ย บวชอุปัชฌาย์เดียวกัน ท่านบวชอุปัชฌาย์เดียวกันแต่หลวงพ่อชาลีนี่อ่อนพรรษาก่อนหลวงพ่อนะ พรรษาเดียวกันเนาะ แก่เดือนเนาะ หลวงพ่อชาลีนี่แก่หลวงพ่อเนี่ยแก่เดือนว่างั้นเถอะ นี่แหละพระที่มาเจอกันแล้วก็ต้องถามพรรษาด้วยนะ คนโบราณก็ยังบอกว่า พระอวดพรรษาหมาอวดเขี้ยวเขาว่านะ คนโบราณก็ว่าอย่างนั้นนะ พอไปถึงกันก็ต้องถามกันบวชนานเท่าไหร่พรรษาเท่าไหร่ด้วย ในพระนี่อวดพรรษาเนี่ย หมาเนี่ยอวดเขี้ยวพอเห็นกันไอ้หญิงเขี้ยวแห่ใช่ไหมเลย อวดเขี้ยวเขี้ยวใครยาวเขี้ยวใครหลุดว่างั้นเถอะ แต่คนโบราณเขาบอกว่าพระอวดพรรษาหมาอวดเขี้ยวเขาว่างั้นนะ ฟังเอานะลูกหลานนะ เพราะนั้นหลวงพ่อนะท่านบวชก่อนหลวงพ่อหนึ่งปีนะปี 07นะหลวงพ่อก็ได้กราบคารวะท่านเพราะท่านบวชก่อนตามอายุพรรษานะ เวลาหลวงพ่อจะพูดจะกล่าวอะไรหลวงพ่อเป็นเจ้าของที่หลวงพ่อต้องขออนุญาตขอโอกาสท่านก่อนขอโอกาสครับผมกับผมจะได้พูดนะ ไม่ใช่พูดทะเลอะทะลาไม่ได้เลยถ้าพูดทะเลอะทะลาเป็นอาบัติปรับอาบัติทุกกฎ ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำเลย ผิดนะลูกหลานผิดกฎหมายเหมือนกันนะ พอหลวงพ่อก็ต้องขออนุญาตซะก่อน ขออนุญาตท่านแต่อ้าว หลวงพ่อก็ได้พูดได้กล่าวนะลูกหลานนะ ในกวันนี้เป็นวันอังคารที่ 24 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันแรม ไม่ใช่10 ค่ำเมื่อวันนี้ฮะ9 ค่ำเลย วันแรม9 ค่ำเดือน 6 ปีขาน พระทั้งหมดที่ฉันจังหันที่ถ้ำกองเพลวันนี้105 รูปนะลูกหลานนะ105 รูปเจ้าอาวาส ไม่ได้บอกเจ้าอาวาสเพราะมันมากเกินไปก็เลยไม่ได้บอกไว้ไงเถอะ สามเณรมีอยู่3แม่ชี47โรงทานของเรามี90โรงทานวันนี้นะ แต่อาจจะมาอีกวันนี้เพิ่มอีกก็ได้นะวันนี้แต่นี่ ที่เช็คเมื่อวานเนี่ย90โรงทาน นี่ก็ ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ใครมีหน้าที่อะไรก็ให้เตรียมพร้อมหน้าที่ของตนเอง ผู้ที่จะ เราเข้ามารับของ ที่ระลึกจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าพระองค์จะเสด็จตอน 17 นาฬิกา 17 นาฬิกา ของวันนี้คือบ่าย 5 โมงนะลูกหลาน 17:00 น.แล้วก็เสด็จ มาถึงที่ เจดีย์ของหลวงปู่บุญเพ็งก่อนทำพิธีกรรมที่เนี่ยพิธีกรรมใหญ่นะลูกหลานนะ พระพลาอยู่จุดนี้นะ ก็คงจะใช้เวลานานเพราะสมควรอยู่ในจุดนี้นานที่สุดเพราะว่าเป็นจุดใหญ่ เนี่ยแหละที่จะได้รับของที่ระลึกก็จุดนี้แหละให้ลูกหลานศึกษากันแล้วกันนะ ท่านอัฐสิทธิ์ สำนักพุทธคงจะพูดเป็นละลอกละลอกให้กับลูกหลานประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานได้เข้าใจ ในการงานของพวกเรามีอะไรบ้างในวันนี้นะ แต่หลวงพ่อก็คงจะไม่พูดไม่กล่าวในรายละเอียดให้ ท่านอัฐสิทธิ์ที่เป็น มอบหมายให้ท่านเป็นผู้ดำเนินการ บอกกล่าวเล่าสิบศรัทธาญาติโยมถ้าว่าใครมีความสงสัย เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับงานของพวกเราก็ให้มาถามโฆษก ได้แต่ท่านจะได้ชี้แจงให้ฟัง ในจุดที่ไม่เข้าใจนะ ส่วนพระสงฆ์น้องนุ่งทั้งหลายขอนิมนต์พระ สองกลุ่มกลุ่มแรกก็ ที่เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่บุญแพงเขมาภิรโตที่เป็นพระ เจ้าฟ้าเจ้าคุณพระ ที่มียศถาบรรดาศักดิ์นะ แต่ข้างบนพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ขาว ก็เป็นครูบาอาจารย์ อีกรุ่นหนึ่งอีก10 องค์อีกเหมือนกัน เพราะนั้นงาน ก็มี3 จุดจุดแรกก็คือเนี่ย หลวงปู่บุญแพงจุดที่สองก็พระองค์เข้าไปกราบ กุฏิขององค์หลวงปู่ขาวเพราะว่า กุฏิหลวงปู่ขาวในสมัยองค์หลวงปู่ขาวยังทรงธาตุขันอยู่ ทั้งร.9ทั้งพระองค์ท่าน ที่เป็นเจ้าฟ้าชายเสด็จมาพร้อมกับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรม ราชินีพันปีหลวงที่เป็นพระมารดาพระมากราบหลวงปู่ขาวหลายครั้ง เพราะนั้นพระองค์ก็คงจะ มาดูทบทวนว่า สมัยเมื่อพระองค์เสด็จมา กับพระบิดาเป็นยังไง นี่แหละที่จุดที่สองจุดที่สามก็คือพระเจดีย์ของหลวงปู่ขาว เพราะว่าปู่ขาวก็เป็นพระมหาเถระ ของพระองค์คงจะไปสงน้ำ น้ำอบน้ำหอมสงอธิธาตของหลวงปู่ขาว เพื่อเป็นสิริเป็นมงคล จากนั้นก็ได้พระองค์คงจะเสด็จลงมาเยี่ยมพระสงฆ์นิกรศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกหมู่ทุกเหล่า อยู่ข้างล่างจากนั้นพระองค์คงจะเสด็จกลับเวียงวังนะลูกหลานนะอันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลาน เป็นคร่าวๆให้ลูกหลานได้ฟังแต่ที่ยังไงก็ตาม ถือว่าเป็นพวกเราถือว่าเป็นมงคลมหามงคลยิ่งนะลูกหลานนะ จะหาได้ที่ไหนพระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมเยียน สารทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชน ถึง สกลนครทั้งหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูคงจะเป็นครั้งแรกนะ แต่จากอุดรพระองค์เสด็จมาครั้งหนึ่ง เมื่อปีที่ปีก่อนนะท่านพอจำไม่ผิดนะ พระองค์เสด็จมาคราวนั้นก็คือมาเปิดศาล ใครว่ามา ศาล นั่นแหละศาลกฎหมายเนี่ย พิพากษาหัวหน้าศาลเนี่ย พระองค์มาเสด็จมาคราวนั้นครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ไม่ได้เสด็จที่ไหนมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง ในถิ่นของพวกเรา เพราะนั้นพวกเราเห็นไหมล่ะเมื่อพระองค์จะเสด็จมา สู่ ในถิ่นฐาน บ้านเมืองของพวกเราก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจ ถนนหนทางก็รู้สึกว่า สะอาดสะอ้านขึ้นมามากเพราะต่างคนก็ต่าง ดูแลความสะอาดความเรียบร้อย ความเป็นระบบระเบียบขึ้นมา สมกับคนโบราณเขาให้คำพังเพยว่า ช้างเหยียบนาพญา เหยียบเมืองครับ เมืองหนองบัวลำภูเมืองอุดร นี่แหละอันนี้ก็คือ เป็นมงคลมหามงคลยิ่งสำหรับพระสงฆ์นิกรทั้งหลาย พวกเราสมัยหลวงพ่อยังเป็นพระน้อยพระหนุ่ม อยู่กับองค์หลวงตามหาบัวสมัยนั้นปี 2512 นะลูกหลานนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9 ท่านก็ได้ มาสร้าง ตำหนัก ที่ภูพานราชนิเวศนะจังหวัดสกลนคร เมื่อพระองค์เสด็จมาประทับที่ภูพานราชนิเวศพอหายเหนื่อย 2-3 วันพระองค์ก็เสด็จ มากราบหลวงปู่ขาวมากราบหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่เทศหลวงตามหาบัวหลวงปู่วัน วัดอภัยธรรมลงนะ โดยมาก 4-5 พระองค์ที่ จากนั้นก็บางครั้งก็ไปหลวงปู่แบนบ้าง ที่วัดดอยธรรมเจดีย์ นี่แหละอันนี้ก็คือพระองค์เสด็จเมื่อพระองค์จะเสด็จไปณสถานที่ใด ทางไปว่าราบเรียบในสมัยนั้นนะสมัยนั้นเป็นทางฝุ่นนะลูกหลานทางรพช.โดยมาก เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ไหนก็รถเกรดรถน้ำรถ ถนนหนทาง พวกชาวบ้านพระสงฆ์นิกรทั้งหลายก็ได้รับความสะดวกสบายขึ้นมาทิศทันทีเลย แต่ก่อนนะเขาไม่ทำเหรอเขาก็ทำอยู่แต่เขาทำไปที่อื่นนะ แต่พอพระองค์จะเสด็จในจุดนั้นแล้วก็รีบทำจุดนั้น <laughs> คนในถิ่นนั้นก็รู้สึกว่าได้รับความสะดวกสบายในการเสด็จของพระองค์อันนี้หลวงพ่อเห็นกับหูกับตาในลูกหลานนะ ถ้าว่าหลวงพ่อพูดไปนี่นะคนรุ่นเก่าๆรุ่นถนนทางฝุ่นนะ คงจะโอใจหลวงพ่อพูดถึงย้อนหลังระลึกถึงได้ ลูกหลานคงจะคิดมาอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะ ในวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะลูกหลานนะตอนนี้ต่อไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร เตรียมตัวนะลูกหลานนะใครไม่หน้าที่อะไรของใครของเรานะ จะให้ขาดตกบกพร่อง โรงทานก็เหมือนกันนะเตรียมเต็มที่นะลูกหลานนะ และก็น้ำเหมือนกันน้ำไว้จุดไหนจุดไหนก็แจกกันเต็มที่อีกเหมือนกัน แต่ถึงยังไงก็ตามพวกเราทุกคนนะให้มีมารยาท เข้ามาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้เข้ามาเพื่อ ทำร้ายวัดวาศาสนาทำร้ายชุมชนและสังคม เราเข้ามาเพื่อเชิดชูบูชา สังคมประเทศชาติพุทธศาสนาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพราะนั้นพวกหลานลูกหลานทุกคนต้องคิดดีทำดีพูดดีนะลูกหลานนะทุกคนนะลูกหลานนะ ลูกหลานหลวงพ่ออินนะทุกคนต้องคิดดีทำดีพูดดีทุกคนนะลูกหลานนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวาสิโต สัพพะเวรมติ
กันโต เน มุตโต จตุ
วังภาวะ
สัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพพะโรโค
วินาศตุมา
เต
ภวัตวันตรายโย สุขี เท ขายุโก ภาวะอภิ
วั
ธนาสิ ริสเนจังวุฒ
ธา
ปัจจายโน จัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
สัพพะพุทธานุ
นุภาเวนะสัพพธัมมา นุ
ภา
เวนะสัพพสังฆานุ
ภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังติ
ตินังรัตนานัง
อา
นุภาเวนะจตุราสิติสหัส
มา
ขันธานุภาเวนะปิตกตยานุ
ภา
เวนะจินสาวกานุภาเว
นะสัพ
เพเตโรคาสาเพเต
พยา
สัพเพเต อันตรายาสัพเพ
เตอุปาทวา
สัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพ
เต
ภาวะมังคลาวินาสันตุอายุวั
ทะโอ
ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
โก
พลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏ
โก
โหตุสัพพทานโลคโร
ขั
พยาเว โสกาสตุจุปันน
วา
อเนกา อันตรายาปิวินาศ
สันตุจเต
จะสาสยสิทธิธนังลาภังโสทิ
ปะขยัง
สุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโภคังว
ทิจยะสวาสตวัสสะจะอายุจะชี
วติ
เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รา
ขันตุสัมมันเดวตาสัพ
พะพุท
ธานุภาเวนัสหาโสทิภวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพธัมมานุ
ภา
เวนัสทธาโสติ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพ
พสัง
พา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อ้าวลูกหลานนะดูอาหารนะทีนี้นะอาหารของเรามีมากแต่ดูทั่วให้ทั่วถึงนะลูกหลานนะ ช่วยกันดูคนเฒ่าคนแก่ อาหารให้ทั่วถึงกัน
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสังละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา